26565 R17 Bridgestone All Terrain AT 002 ออกอีกแล้วค่ะ ลูกค้ามั่นใจใน Bridgestone รอบนี้เลือกเปลี่ยนเป็นดอกยาง AT ดอกใหญ่ต้านทานการสึกหรอได้สูง มากับลายดอกยางที่ดุดันสไตล์ออฟโรดช่วยในการตะกุยและยึดเกาะถนนบนทางลื่น รวมถึงบนทางลูกรังและทางโคลนเหมาะสำหรับใช้งานในสวนเข้าไซต์งาน AT 002 พัฒนามาจาก AT 001 ดอกยางลึกกว่าลุยได้มากกว่า พี่คนไหนที่กำลังกังวลเรื่องเสียงรบกวนรุ่นนี้เป็นดอกยาง AT ที่เสียงไม่ดังเสียงไม่รบกวนไม่หนวกหูแน่นอนค่ะ ไปกันต่อที่ขอบ 18 วันนี้หนี AT ไม่พ้นจริงๆค่ะ คันนี้ลูกค้าเลือกเปลี่ยนเป็น Hankook Dynapro AT 2 ยางใหม่ปี 2025 ที่ดีไม่แพ้ยางก็เป็นเครื่องไม้เครื่องมือของทางร้านนี่แหละค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องใส่ยาง เครื่องถอดยาง หรือจะเป็นเครื่องถ่วงล้อได้มาตรฐานมากๆ พร้อมทีมช่างที่มากประสบการณ์ รอติดตั้งไม่นานก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ยางฮันคุกเน้นความทนทานและสมรรถนะในการใช้งานหลากหลาย ทั้งบนถนนทางเรียบและทางขรุขระแถมยังราคาย่อมเยามากๆเลยค่ะ4เส้นเพียง 16,000 บาท พี่ๆคนไหนสนใจแวะมานะคะ หรือไม่สะดวกมาหน้าร้านทางร้านเราก็มีบริการจัดส่งทั่วประเทศค่ะ